อันนี้เหรอมึงมึงที่มึงตีกูใช่ไหมฮะมึงตีกูใช่ไหม
ไอ้สัตว์
ฟรี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนละตีคนละตี
ตบฟรีครับ ตบฟรีครับ สวัสดีครับ วันนี้
วันนี้ก็อยู่กับพวกผมทีมเรานะครับ
ครับผม
อีกที
วันนี้แมนยูก็ได้แชมป์นะครับ ได้ถ้วยนะครับ
อ้าวเหี้ยอะไรวะ
ใช่ครับวันวันนี้พวกผมก็จะมาทำคอนเทนต์ล้างเสื้อผ้าแข่งล้างเสื้อผ้าวันนี้นะครับ
เฮ้ยอะไรวะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
เราเอามาทำไมไม่ใช่ล้างเสื้อผ้าก็
เอาไม่ไม่ไม่เราจะเอามาแบบนี้นะผมถ้ามันยังไม่รู้ครับ
ไอ้เหี้ยมึงมาถึง
ไม่ได้จัดฉากไม่ได้จัดฉากอะไรนะครับ เจ็บจริงครับ
พวกผมจะตบโป้งนะครับใช่ไหม
ต่อป้องเออต่อป้อง
ใครแพ้โดนอย่างเดียวครับ
มาครับ มาครับ
เอาน้อยออกเอาน้อยออก
โอ้ไอ
ผมครับ
เฮีย ครับมาเลยครับ
ไอ้เหี้ยถึงกับถึงกับเป็นหลุมเลยไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
บอเอาน้อยออกเอาน้อยออก
เดี๋ยวนะเอาน้อยออก เออมาเนี่ยผมได้มันมันได้มันได้กูนะครับ
อ่าอ่า
โอ้
มานะครับ
โอ้ยเชียร์ไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิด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 
อย่าเอา
โอ้ยเหี้ยเอ้ย เฮ้ยมึงเดินดีๆดิ
เฮ้ยเปิดเสร็จเสร็จได้ครับได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ได้เอาใหม่
ได้ครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับ
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเก็บอันนี้ให้หน่อยดิดูมึงดูข้างล่างนี้หน่อย
เกี่ยว เฮ้ยอะไร โอ้
ไอ้ก่อน เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้สัตว์กูก็นึกว่ามันจะตีมึงเอาใหม่สามรอบไอ้สัตว์
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอ้โหไอ้เหี้ย
มาเลยมาเลยเรื่องแก้แค้น หนึ่งสองสาม
ว้า
มามา
โอ
โอ้้ไอ้เหี้ย
โห
โอ
ไอ้แค่นง้ขอบแล้ว
มาเลยมาเลยเรื่องแก้แค้น
ก็ได้แล้ว
สองสาม
ว้า
อะไรวะสองคนไอ้เหี้ย
ผม เทพแห่งเกมนะครับผมเพราะผมเคยเล่นในช่องผม
อ้าวอ้าว
โปรโมทหน่อยแล้วครับผมแต่ว่า
ไม่ไม่ฝากครับไม่ฝากครับบ็อกเซอร์ทีวีครับ
แต่ว่าไม่ได้ทำนานแล้วครับผมไป ไปดูเล่นครับผม
โอ้ย
เหี้ย
เหี้ยเอ้ย
อันนี้เหรอมึงมึงที่มึงตีกูใช่ไหมฮะมึงตีกูใช่ไหม
ไอ้สัตว์
ฟรี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนละตีคนละตี
ตบฟรีครับ ตบฟรีครับ โอ้ มามา
วันนี้มึงจะไปเรียนได้ไหมวะ
เออก็นั่นแหละ
หนึ่งสองสาม
ว้าว
มาครับกูได้ตานะครับมาเลยครับกูได้
お前はもう死んでいる。何？
ได้ตา
โอ้ยเฮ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 ้ยมึงได้ตา
ตัวทีครับไอ้สัตว์ เฮ้ย
มึงจะเวียงครับ
ตัวทีครับ
มึงก็ตีแบบนี้ดิเชี่ยมึงจะเบียดทำไมวะ
เออ เอาครับเอาใหม่ ครับเมื่อกี้กูจับแบบนี้เอาใหม่ครับ
อ๋อ
ลงหน่อยไอ้ลงหน่อยไอ้สัตว์
โอ้ย
ดูตรงนี้นะครับ
โอ้โดนขอบไอ้สัตว์เอ้ย
เอากูแน่ไอ้สัตว์
โอ้ ไอ้เหี้ยเสียงแบบเร้าใจมากเลยไอ้เหี้ยเอ้ย เมื่อกี้มัน
ดูนะครับ
เมื่อกี้มันทำมึงอ่ะ
ผมอยากใส่หนึ่งครั้งแล้วขวามันทะลุอันนี้ออกมาตรงนี้นะครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยเกือบทะลุไอ้สัตว์เอ้ย
เกือบเกือบทะลุ
ไอ้เหี้ยตาสุดท้ายนี้ครับเรามามาครับ
ตาสุดท้ายแล้วนะครับ
ตอนสุดท้ายนี่อะไรวะ
ผมจะเอาตรงนี้ครับ
ตรง ตรงนี้ครับผม
โอ้โห
ตรงนี้ครับ
จัดไปครับ
นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวกันครับเดี๋ยวกันครับผมตั้งกติกานะครับ
รู้กูรู้กูรู้กูรู้
มันดูครับอีเวน อะไรครับ
ไม่ได้แดกผมหรอก เราเราชุมก็พอไอ้
อ้าวนี่นี่
ไอ้เหี้ย
มันบอกแรงหน่อยแรงหน่อยนะครับ
เฮ้ย
มันบอกเองนะครับ
เบาหน่อยเบาหน่อย
โอ
โอ้กูไม่รู้ว่ากูจะเจ็บต้รงไหน
ตึงตึงตึง เหล่าตึงตึง มา ปิดตาครับหนึ่งสอง โอ้
โอ้ยไอ้เหี้ย
ฟาดปิดบ้านกลับบ้านนะครับ
เฮ้ย ขี้โกง
เฮ้ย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 มึงยังไม่โดนมึงยังไม่โดนมึงหนีไปไหน
มาดิ มาดิมาโดนคนหนึ่ง
โอ้วิ่งวิ่ง
โอ้ย
นะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมฝาก
ชิบะไปเลย
ถ้าใครชอบ
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
กดไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วยนะครับจะถึงสองพัน sub แล้วครับจะถึงสองพัน sub แล้วนะครับจะถึงสองพัน sub แล้วครับ
ไม่ใช่ถุงแล้วถุงแล้วครับถุงแล้วครับคลิปนี้
เอาถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
โกรธไหมเชี่ยเอ้ยสัตว์
รุนแรงเกิน
ไอ้เหี้ยนี่ถูก ครับ
อันนี้ครับ
แม่กูจะด่าไหมวะมึงดู
ไอ้เหี้ย มึงโดนแม่มึงด่าแน่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ถ้ายังยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
จบครับนี่ครับโลโก้ช่องเรานะครับ